รูปถ่ายรูปสวยควันกบกบ รสอ่ะปรุงรสให้แล้วหนึ่งรอบ กินฉุนสำลักกันยันโต๊ะข้างๆ เสียงครับผมโหเสิร์ฟแล้วว้าวเลย เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบทานแห้งแบบร้อนๆเส้นน้อยๆหมูตุมๆ เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนที่เดียวในโลกท้าให้ลอง สวัสดีครับชื่ออาครับนิสัยดีมีเวลาให้ครับผมอยู่ใกล้แล้วอบอุ่นครับผมรักสัตว์รักต้นไม้ทำงานแบบลวกๆเช้าชามเย็นชามครับผมเรื่องปากเรื่องท้องผมขออาสาอาครับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างกรมที่ดินพระโขนงครับผม สำหรับเตี๋ยวหมูรถตู้10 กว่าปีได้ตอนแรกก็เริ่มเป็นจากรถซาเล้งนะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วทีนี้พอดีภรรยาผมท้องก็เลยจะต้องทำงานคนเดียวทำยังไงก็ได้ให้มันจบในรถคันเดียวในคนคนเดียวผมก็เลยตัดสินใจซื้อรถตู้มา1คันยกอุปกรณ์ทั้งหมดขึ้นมาอยู่บนรถก็เลยกลายเป็นที่มาของเตี๋ยวหมูรถตู้ครับผม ขออนุญาตแนะนำเมนูของทางร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอันนี้ก็หาทานได้ทั่วไปที่อื่นมีเตี๋ยวหมูตุ๋นมีหาทานได้ทั่วไปแต่ยากนิดนึงแล้วก็มีเตี๋ยวแห้งกระทะร้อนอันนี้เป็น signature ของทางร้านน่าจะมีที่เดียวในโลกลูกค้าที่อยากจะทานอะไรที่มันแบบว่าแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก็จะเป็นเมนูข้าวเมนูทานเล่นอะไรก็แล้วแต่วัตถุดิบที่ผมได้มาแต่ละวัน เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบทานแห้งแบบร้อนๆเส้นน้อยๆหมูตุมๆใส่หมูสดใส่ตับใส่ลูกชิ้นใส่หมูตุ๋นให้สะดวกเพิ่มไข่ลวกได้เลยครับผมปรุงรสให้1รอบรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำหวานเผ็ดแล้วก็เค็มตามที่หลังผมว่ามันตอบโจทย์หมดเลยนะทั้ง4รูปอ่ะถ่ายรูปสวยควันกบๆถ่ายวิดีโอได้รสอ่ะปรุงรสให้แล้ว1รอบแล้วก็มีความร้อนของกระทะร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะดันกลิ่นและรสชาติของอาหารขึ้นมาอีก สำหรับเรื่องกลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะดันฉุนสำลักกันยันโต๊ะข้างๆเรื่องเสียงนี่โหเสิร์ฟแล้วว้าวเลย ครับผมตอบโจทย์ครับกิเลสเต็มๆครับรูปรสกลิ่นเสียงครับผม ฝากด้วยนะครับสำหรับเตี๋ยวหมูรถตู้นะครับผมลูกค้าที่เดินทางผ่านไปผ่านมาย่านศรีนครินทร์ซีคอนนะครับพาราไดซ์นะครับผมฝากร้านเตี๋ยวหมูรถตู้ด้วยนะครับอยู่ปากซอยศรีนครินทร์59นะครับผมเปิดทำการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ 8:30 นถึงประมาณบ่าย 2:30 นนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0649350530 หรือเข้าไปดูได้ที่เพจเตี๋ยวหมูรถตู้เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนเจ้าแรกในไทยนะครับผม เตี๋ยวที่อื่นมีขายเตี๋ยวแห้งกระทะร้อนที่เดียวในโลกฝากด้วยเตี๋ยวหมูรถตู้ท้าให้ลอง